ความสุขง่ายๆนะครับในแต่ละวันเนี่ย แค่วันหนึ่งเนี่ยเราไม่ไปยุ่งเรื่องราวของชีวิตคนอื่นเนี่ย เท่ากับว่าวันนี้ มีความสุขแล้วนะ ใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมันยากลำบากพออยู่ละ การที่เราต้องมานั่งสนใจมานั่งดูเรื่องราวชีวิตคนอื่นแล้วก็มานั่งดูว่าเขา มีอะไร มากกว่าเราบ้าง มันเป็นทุกข์มากเลยนะฮะ การที่เราเสพอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ยคนที่ติดโซเชียลอ่ะจะเครียด เพราะว่าโซเชียลเขาก็จะตีแผ่เรื่องราวชีวิตของคนอื่น เวลาเราเสพข้อมูลคนอื่นเนี่ยเราก็จะมาดูว่าเขา เราจะเห็นทันทีเวลาเราเสพข้อมูลคนอื่นเนี่ยเราจะเห็นทันทีว่าเขามีอะไรที่มันแตกต่างจากเรา แล้วเราก็จะไปโฟกัสตรงนั้นว่าเป็นความโชคดี สุดท้ายเราก็จะลืมดูตัวเองว่า ตัวเองก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่มีเหมือนกันนะ สิ่งนี้มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการอิจฉากันและการด้อยคุณค่าของตัวเอง ต้องเข้าใจครับว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่มีใครที่ ได้ทุกอย่างไปตลอด ดีอันนี้เสียตรงนี้เราดีอันนี้เสียตรงนี้ต่างคนต่างมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว มีความสุขมีความทุกข์มีความสมหวังมีความผิดหวังแตกต่างกันอยู่แล้วนะ จงใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบที่เราเป็นครับ แค่ง่ายๆเลยฮะแต่ละวันเนี่ยไม่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ย เท่ากับว่าวันนี้มีความสุขละในการอยู่กับตัวเองโฟกัสอยู่กับตัวเองการตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันทำกับข้าวไปทำงานเลิกงานสังสรรค์เฮฮาอยู่บ้านพักผ่อนจะดูหนังฟังเพลง ดูแล้วก็ดูไปแค่นี้จบวันหนึ่งละ เรื่องราวแค่นี้จบไปหนึ่งวันละ นะฮะ สุขเป็นวันๆไปฮะทุกคนอย่าไปคิดว่ามันต้องสุขไปตลอด วันนี้สุขพรุ่งนี้ทุกข์สลับกันไปนะครับ